มีเพื่อนๆเราแวะมาร้านกาแฟเนี่ยBK Farm กาแฟสดชาไข่มุกฟาร์มเมลอนมะเขือเทศเอ้า โอ้ ฟาร์มเมลอนBK Farm เมลอน เรามาชิมกาแฟ นี่จุดเช็คอินเขา นี่มุมกาแฟเพื่อนๆทำได้สวย นี่เสาโทรศัพท์ ค่ายไหนเนี่ย วิวภูเขา จังหวัดพัทลุง ตรงนี้เขาเรียก <coughs> ตรงนี้เขาเรียกชายคลองป่ะชายคลองไหม
อะไรนะคะ
เขาเรียกชายคลองป่ะตรงนี้ตรงเนี้ย
ชายคลองไหมไม่ใช่ค่ะ
เรียกอะไรตรงเนี้ย
ตรงนี้ปากคลอง
ปากคลองโทษที
ใช่ค่ะ
ผมคนพัทลุงมาอยู่กรุงเทพไปอยู่กรุงเทพซะนาน เมลอนเนี่ยเป็นยังไงอะเมลอนเนี่ยลูกมันเป็นยังไง
เมลอนก็เหมือนแคนตาลูปอะค่ะแต่ว่ามันจะมีลาย
อ๋อเหรอเหมือนแคนตาลูปอ่ะ เหมือนแคนตาลูปเหรออ๋อ
ใช่
เพาะขายเลยครับพี่หรือเป็นยังไงมัน
ปกติก็คือปลูกเป็นรอบๆอะค่ะ
อ๋อ BK Farm ร้านกาแฟพี่ก็คิกุด้วยนะทำร่มเย็นดีนะ ร่มเย็นดีนั่ง ลม ระเบียงนั่ง ซุ้มกาแฟมีห้องแอร์ด้วยอ่ะ สวยงามสวยงาม สวยงามอ่ะชมเลย คุณพี่ผมมาชอบเลยซุ้มกาแฟพอดีผมก็มีร้านกาแฟอยู่ซุ้มนี้เท่าไหร่ที่พี่ทำไปสวยมากเลยทั้งหลังอ่ะ
หมายถึงเป็นเสร็จเหรอคะ
ล้านกว่า
ตอนนั้น500,000 กว่าบาทเพราะว่าข้างในจะมีห้องนอน
อ๋อ
ห้องกลางห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ห้องน้ำ
มีห้องนอนด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมถูกจังอะ500,000เนี่ยพูดจริงเหรอ
500,000 กว่าบาทค่ะ
พูดจริงเหรอ
จริงค่ะ 500,000 550,000
โหย เราทำเป็นล้าน
เพราะว่านั้นเป็นน็อกดาวน์อะค่ะ
เราทำเป็นล้านเลยพี่500,000เองอ่ะ
550,000
เฮ้ยเอ๊ะสวยป่ะ
แต่ว่าหลายปีแล้วนะคะ 5 ปีแล้วนะคะ
เหรอครับ ป่ะ โอ้ ตกลงเป็นบ้านพี่นอนเป็นบ้านไปเลยเนาะ
เมื่อก่อนนะมีอาหารก็ข้างในก็จะเป็นร้านนะคะ
อ๋อ ผมเห็นหลังคาสูงๆนี่คือฟาร์มเมลอนใช่ไหม
แต่ว่า ใช่ค่ะ
BK Farm ใช่ไหมเดินทะลุไปอีก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้เอ๊ะยังใหญ่เลยเนี่ย
ตอนนี้ที่มีปลูกอยู่ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ
ยังใหญ่เลยเนี่ยอาคารอ่ะโอ้โห
อาคารข้างหลังนั้นจะเป็นของเทศบาลนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ที่ว่ามันจะมี ที่ท่องเที่ยวอะค่ะ
อ๋อเหรออ๋อไปจุดเช็คอินด้วยเหรอ เออว่ะสวยว่ะ วิวภูเขาด้วยเออว่ะ ปากคลองปากคลองโอ้โหไม่ธรรมดา อ่ะเราชมวิวไปด้วย เฮ้ยจะบอกว่า500,000นี่ผมโอ้โห ถูกมากเลยพี่ก็สร้าง เออว่ะ เราสร้างเป็นล้านนะพี่ก็สร้าง4-5 แสนเนี่ย เดี๋ยวเราชิมกาแฟพี่กันหน่อยโอ้ กาแฟสดพี่ใช้อะไรย่ออะไรพัน
จะเป็นส่วนผสมอะค่ะ มีของคอปแมนแล้วก็จะมีส่วนผสมของตัวอื่นด้วย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อืม โอ้ตาสว่างเลยเพื่อนๆเอ้ย กาแฟสดเนาะ อืม กาแฟสด BK Coffee เนี่ยเพื่อนๆเราอยู่ปากคลองตลาดนะเดี๋ยวเราจะเข้าบางกอกนะฮะ แวะกาแฟสด